สวัสดีครับ ผม Lonely Dogg นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม เอ่อ Wrong Floor นะครับ แปลว่าผิดชั้นนะ สร้างโดย เอ็น สี่ บี เอ เออ หน้าตาเกมก็เหมือนอยู่แบบอาคารบ้านในอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ย ผิดชั้นยังไง ทำไมถึงผิดชั้น แล้วผิดชั้นแล้วจะเจออะไร เราไปเริ่มกันเลยครับ กด A A โห กล้องมันส่ายอ่ะ มึนหัว เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับแป๊บนึงนะ Camera Shake เนี่ย ออก dot ไอ โอเค กด A เริ่มมาก็เหมือนอยู่ในตึกตึกหนึ่งที่มีเหมือนห้องอพาร์ตเมนต์ เสียงหมาเห่า Better use elevator ใช้ลิฟต์ดีกว่า โอเค กดลิฟต์ไป รอลิฟต์สักครู่ บรรยากาศแบบอึมครึมมาก หน่วงหน่วง กดยังเนี่ย ทำไมยังไม่มา มาแล้ว เหมือนแสงสว่าง ความหวัง ชั้นอะไรบ้างเนี่ย ชั้นหนึ่ง ที่กดชั้นอะไรก็ไม่รู้ อ้าว ทำไมมาอยู่ครึ่งชั้นอ่ะ อุ้ย เชี่ยแล้วไง ตกลงมาฮะ อุ้ย อยู่ชั้นเหมือนเป็นชั้นใต้ดินเลยปะ แล้วมีเหมือนที่นอนมีโคมไฟอยู่ มีแบบพวกโฮมเลสมานอนอยู่ใต้ดินเลย ไฟดับไปแล้ว ที่ประตูอะไร เปิดไม่ได้นะ มันมีเสียงอยู่ตรงนั้นด้วย อะไรอ่ะ บุหรี่เหรอ เสียงเกมแบบ โคตรจี มันบอกว่า need to turn on the energy ต้องไปเปิดเครื่องปั่นไฟก่อนนะ โอ้แบบโคตรมืด เสียงหนูครับ ศพคน ไส้ออกมาเลยอะ ศพคนตายฮะ โอ้โหโคตรมืด นี่ตัน เดินไปฝั่งนู้น มีตู้สีแดงฮะ ข้างในมีอะไรไหม อือ ลูกตานี่หว่า ลูกตา เสียงแบบ มีไฟฉายแล้ว โอเค ยังชั่ว อย่ากระพริบสิ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนถุงขยะแบบแล้วก็แบบชิ้นส่วนมนุษย์อ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ พุ่งมาประตูเปิดไม่ได้อะ โดนแน่เลย ต้องมีตัวอะไรบางอย่างอยู่ใต้เนี้ย เราลองไปอีกทางนะ ทางนี้แล้วกัน นี่ไงมีคนอยู่จริงด้วยมีขวดเหล้ามี เหมือนหมวกปะ มีคนอยู่ใต้ดินเนี้ยที่นี่ เป็นข่าว อะไรวะเดี๋ยวอ่านก่อน อ๋อ อันตรายอย่างสุดขีด นี่เป็นคนบ้านะฮะ ส่วนสูง สองจุดห้า เมตร โหโคตรสูงอ่ะ อายุ สามสิบ ปี ตัดชิ้นส่วนร่างกายทุกชิ้น เขาเป็นคนไร้บ้าน บางทีอาจจะหลบซ่อนอยู่ในตึกที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ หรือไม่ก็พวกชั้นใต้ดินของตึกนั้นนะ ตำรวจกำลังขอความร่วมมือในการกระจายข้อมูลนี้ไปเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายนะ นี่ไง ไอตัวเมื่อกี้ป่ะที่เราเห็นน่ะ คนเมื่อกี้ เชี่ย สูง สองจุดห้า เมตรเลยเหรอ โคตรน่ากลัว ตู้เสื้อผ้าเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นที่นอนมันน่ะ แม่งกินโค้กไปด้วย โคโคล่า อะไรอ่ะ อัน โอ้ย กี้แม่งยื่นหน้าออกมามองเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ นี่อะไรอ่ะ ปูนเหรอ เดินตามมันไปเหรอเนี่ย โอเค ไปดีกว่า อะไรอ่ะ ล็อกเหรอ มีโน้ตด้วยอ่ะ โอ้ยอยู่หลังตู้สีแดง โห ต้องกลับไปเหรอวะเนี่ย โอ้ชัดเจน มั่วไม่ได้ด้วย อุ๊ย เสียงเพิ่มเพิ่มหายไปแล้ว เงียบแล้ว อยู่ไหม ไม่อยู่นะ นี่ไม่มีอะไรเลยเหรอ จะโดนปะวะเนี่ย ล็อกนะฮะ ตรงนี้ กลับเดิม ตู้สีแดงก็ต้องฝั่งนู้นนะดิ ศพเนี่ย ศพเปลี่ยนท่าปะ ท่าเดิมวะ โอ้ทาง หลังตู้สีแดง หลังตู้สีแดง เนี่ยเหรอ อยู่ไหนวะ หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โอเค กลับไปแล้วลูกตาอยู่ปะเนี่ยโอ้อยู่ว่ะ เสียงเดินฮะ ได้ยินเสียงเดิน เสียงแบบ ฝีเท้าอ่ะ ไปดีกว่า อย่ารีรอ เฮ้ยใครเคาะวะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้า เก้า ศูนย์ เปิดดิ อะไร เสียงเดิน ก็ต้องไปงัดไอ้ตรงนั้นใช่ไหมที่มีไม้ปิดอยู่ ห้องเครื่องมือนะ เราได้แฉลงมาแล้ว โอ้แดงมาเลย มันพังประตูห้องนี้ตอนแรกห้องนี้ปิดอยู่ เข้าไม่ได้ เข้าไปดีวะเนี่ย เยอะเชิญกันไหนเข้าแล้ว นั่งเหรอ นั่งไม่ได้ ห้องห้องนี้ใช่ไหม ซ้ายมือนี่นะ นี่ไง เปิดไฟ เฮ้ย อะไรแดงๆอ่ะ นี่ไงหน้าฆาตกรเนี่ย โอมเลดอะที่ โอ้ เจ
เฮ้ย
เกือบตาย แม่งโผล่มาอย่างนี้ แล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่ฆ่ากูให้จบๆไปเลยวะ จะทรมานกูไปถึงไหนเนี่ย เปิดไฟหมดแล้วนะ ไปได้ยังวะ กดลิฟต์ เร็วๆดิ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เอออะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ แอบซ่อนอะไรอยู่ข้างหลัง อุ้ยขวาน เออตายกู ลิฟต์ก็ยังไม่มา โอ้ พี่ครับ ผมขอโทษ จะขึ้นไปเดี๋ยวนี้ โอ้ จบ ใจจะวาย บรรยากาศเกมโคตรน่ากลัว ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน จบนะฮะ โอเคครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะฮะ Wrong Floor ขึ้นลิฟต์ผิดชั้นทีชีวิตเปลี่ยนเลยนะ สรุปเราน่าจะรอดนะ กลับขึ้นไปเหมือนเดิม โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ